สำหรับผู้ใช้งาน VoiceOver แล้วมีการ Update มาเป็น iOS ยี่สิบหก ปัจจุบันเป็น iOS ยี่สิบหกจุดสอง นะครับ แล้วบางท่าน บางเครื่อง บางคน เกิดอาการว่า Update มาแล้ว เอ่อ มีการอ่านที่แปลกๆ เออ อย่างเช่นตรงแป้นพิมพ์มั่ง หรือใน Facebook บ้าง บางคนเกิดอาการอ่านที่ไม่ปกติ อยากให้ดูทั้งหมด สองจุดอ่ะ
พลังงานแบตเตอรี่ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์การช่วยการเข้าถึง
ตอนนี้ ผมมาอยู่ในการตั้งค่านะครับผม ก็ใครที่เกิดอาการ อ่า ก็ปลดล็อก iPhone ให้เรียบร้อย แล้วมาที่การตั้งค่า บอก Siri ก็ได้ว่าเปิดการตั้งค่า แล้วหาเมนู
ทั่วไป การช่วยการเข้าถึง ปุ่ม
การช่วยการเข้าถึงนะครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปนะครับ อ่ะ ที่เขาจะ
การช่วยการเข้าถึงหัวข้อ
อ่านแปลกๆนะครับ เป็นเฉพาะบางคนนะครับ แล้ว อ่า ก็มาที่ VoiceOver กันครับ
ปรับ iPhone ให้ทำงาน การมองเห็น Voice Over เปิดปุ่ม
อ่า พอมาที่เมนู VoiceOver แล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปนะครับ
Voice Over ปุ่มสวิตช์เปิด
เราจะดูอยู่ด้วยกัน
แต่สองครั้งเพื่อสลับระหว่างค่า
ทั้งหมด สอง ส่วนนะครับผม อ่า ก็คือส่วนที่หนึ่ง เรื่องของเคยไปตั้งค่าพวกแป้นพิมพ์กอไก่ขอไข่คอควายในอดีตไว้ อ่า แล้ว เอ่อ การเชื่อมต่อ iCloud เนี่ย มันมีการผิดปกติ มันไปดึงเอาของเก่ากลับมาทั้งๆที่เราลบทิ้งไปหมดแล้ว หรือบางคนสร้างป้ายกำกับไว้ มันไปดึงกลับมา ดังนั้นมาดูที่ สอง ส่วนครับ ส่วนที่หนึ่งคือไปที่ พอเข้ามาใน VoiceOver นะครับ ไปที่หัวข้อเสียงพูดครับ หนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ
ฝึกใช้ voice ความเร็ว ความเร็ว ปรับความเร็ว เสียงพูด อักษรเร็วเสียงพูด
อ่า
ปุ่ม
เสียงพูดนะครับ ไม่ใช่เสียง เสียงพูด พอเจอเสียงพูดแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
เสียงหลัก หัวข้อ
อ่า แล้วก็เราก็หนึ่งนิ้วปัดขวามาเรื่อยๆ จนเจอ
การออกเสียง ปุ่ม
การออกเสียงนะครับ ตรงนี้แหละครับ หลายคนบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ว่าระบบบางครั้งมันไปดึงเอาการออกเสียงที่เราเคยตั้งเก่าๆ ใน iCloud กลับมาครับ ดังนั้น หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งตรงนี้ครับ
การออกเสียง ปุ่ม
อ่า เข้าไปเลยครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
ล็อกอิน ล็อกอิน ปุ่ม
อ่า อย่างเช่นตัวอย่างเนี้ย
มี
เนี่ยผมตั้ง
ปุ่ม
ตั้งปุ่มนี้ไว้ Smart เท่ากับ
มีการทำงาน
Smart แต่มันไม่อ่านเนี่ย เรามาดูว่ามันมี เอ่อ อะไรที่อยู่ในนี้บ้างที่อยู่ๆเราเคยลบไปแล้ว หรือบางทีบางคนบอกไม่รู้เลยอะไรเลยเพื่อนทำให้ เอ่อ ก็อาจจะใช้วิธีคืออย่างเช่น
ล็อกอิน ล็อกอินปุ่ม
เนี่ย ปัจจุบันคำว่า login เขาอ่าน
มีการทำงาน
เขาอ่านได้อยู่แล้วเนี่ย แต่ผมก็ยังมีอยู่ ผมก็หนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ลบ
หรือหนึ่งนิ้วปัดลง
สั่งทำลบ
ก็จะเจอคำว่าลบนะครับ หนึ่งนิ้วปัดขึ้นหรือปัดลงหา
สั่งทำลบ
ลบนะครับ พอเจอลบแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การทำงานที่ทำลบ
แล้วก็ลองทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ปุ่ม แก้ไข ปุ่ม
ปุ่มตัวเนี้ยก็คือเป็นจริงๆเป็นคำว่า
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบ
smart นะครับ ให้ปัดขึ้นหรือปัดลงด้วยหนึ่งนิ้ว
ลบ
จะเจอคำว่าลบแล้ว หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
การทำงานที่ทำลบ
อ่า เขาก็จะลบแล้ว หลังจากนั้นปิด voice over ครับ อ่า ก็กดปุ่มด้านข้างสามครั้ง หรือกดปุ่ม home สามครั้ง หรือสั่ง Siri ว่าปิด voice over ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
Voice over ปิด
แล้วก็เปิด voice over มาใหม่ครับ อ่า ตามวิธีการที่คุ้นเคยเลย อ่า ผมกดปุ่มด้านข้างสามครั้ง หรือ home สามครั้ง
Voice over เปิดอยู่ การตั้งค่า
อ่า แล้วลองดูว่า
เสียงพูด ปุ่มย้อนกลับ
หายไหม อ่า ถ้าบางคนบอกว่ายังไม่หาย ลองมาดูที่
เสียงพูด ปุ่มย้อนกลับ
เสียงผู้ปุ่มย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับออกมา แล้วก็กดย้อนกลับอีกที นึง
Voice over ปุ่มย้อนกลับ
VoiceOver ปุ่มย้อนกลับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งออกมา แล้วก็ไปหาหัวข้อ
Voice over หัว Voice Voice over อ่านออกเสียง
หนึ่งนิ้วปัดขวา ขวามานะครับ คุณยังอยู่ในการตั้งค่า VoiceOver อยู่นะครับ
แตะหนึ่งครั้ง แตะสองครั้ง เรียนรู้เพิ่มเติม มีอะไรใหม่ใน ฝึกหัดใช้ ฝึกใช้ Voice ความเร็วการ ความเร็วการ ปรับความเร็วการ เสียงพูด ปุ่ม อักษรเร็ว ปุ่ม การเรียนรู้ Voice over การแสดงรายละเอียด ปุ่ม
เราจะมาหาหัวข้อนี้ครับ การแสดงรายละเอียดนะครับ หนึ่ง นิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
เครื่องหมายวรรคตอน ปุ่ม
แล้วเราก็ปัดไปหาป้ายกำกับที่กำหนดเองครับผม
กำหนดการแสดง ป้ายกำหนดเอง ยี่สิบสามปุ่ม
เนี่ยครับ ป้ายกำหนดเอง ถ้าเราจำได้ว่าของเราปัจจุบันเรามีอยู่ ห้า ป้าย แล้วอยู่ๆมันกลับมา ยี่สิบสามสิบ ป้าย เข้าไปแล้วก็อย่างเงี้ย หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ป้ายกำหนดเอง หัวข้อ
แล้วก็ปัดขวามา
วิดีโอที่ร้านร้านกาแฟ วิดีโอเจ็ดสิบ
อ่าเนี่ย เนี่ย อย่างตัวเนี้ย ถ้าเกิด เอ๊ะ เราเคยลบทิ้งไปแล้วนี่นา แต่ทำไมมันกลับมาอีก หรือบางคนบอกว่า เออ อยากจะเคลียร์ใหม่หมดเลย ก็ปัดขึ้นเนี่ย
ลบ
ลบทำเหมือนกันเลยครับ หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ลบ หนึ่งนิ้วแตะ ปัดไปเจอตัวใหม่
เอก
อ่า นี่ครับ
ปัดถอ เอก
เอกเนี่ย ปัดหนึ่งนิ้วปัดขึ้น
ปัดขึ้นหรือลบ
เนี่ย ก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง ลบได้เลยนะครับ เขาจะบอกการกระทำที่ทำลบ ใครที่เจออาการนี้หลังจากการ Update มา ซึ่งเป็นแค่บางส่วนบางคนเท่านั้น แต่ถ้าใครแจ็คพอตก็มาใช้ สอง วิธีนี้ในการตรวจสอบ แต่วิธีแรกน่าจะแก้ไขหายชะงัด แต่ทำทั้งสองวิธีแล้วอย่าลืมปิด VoiceOver และเปิด VoiceOver กลับคืนมา น่าจะเป็นการแก้ปัญหาได้นะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ